หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 21 ปืนแบบเดียวกันกระสุนพิเศษแบบเดียวกันอีกแม้แต่ความชำนาญในการใช้ก็ยังเหมือนกัน ไอ้เปียกใช้เวลาไม่นานเลยสำหรับการเล็งประณีตต่อเป้าหมายที่หมายตาไว้ก่อนแล้วแต่เกมมันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดในเมื่อไอ้เวียดกงชุดนี้มันมีการเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนก็จากเสียงของพวกแรกนั่นแหละที่เป็นคนบอกมันให้รู้ดังนั้นทันทีที่เสียงเครื่องยิงระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรจากมือจ่ายุทธพงศ์ดังขึ้นเวียดกงมันถือโอกาสนั้นใช้เป็นจุดเล็งทันทีหลังจากที่งมหามานาน อาก้ายังคงความเป็นอาก้าอยู่เสียงกระสุนที่แผดแหลมกว่าปกติคำรามออกมาจนแสบแก้วหู จุดที่จ่ายุทธพงศ์ซุ่มอยู่โดนเข้าอย่างจังเบอร์เศษเปลือกไม้แตกออกมาปลิวว่อนหัวกระสุนเหล็กหลายนัดฝังเข้าไปในเนื้อไม้อย่างน่าหวาดเสียวกระนั้นจ่ายุทธพงศ์ก็ไม่ได้รู้สึกระคายเคืองผิวแต่อย่างใด ไอ้เปียกที่ง้างธนูแล้วก็ต้องยิงเมื่อ M79 ที่ใต้ลำกล้องถูกจัดภาพการเล็งคอยอยู่ ได้ผลจริงๆกลุ่มควันสีเขียวก่อตัวขึ้นมาเป็นก้อนกลมโตกว่าซุ้มไม้เสียงคนไออย่างเดียวกันเนื่องจากหายใจเอาแก๊สพิษเข้าไปจนทนไม่ไหววิ่งกระเซาะกระเซิงออกมา พี่ของผมไอ้เปียกร้องตะโกนเมื่อเห็นจ่ายุทธพงศ์กำลังวาดลำกล้องปืนเล็งตามเตรียมที่จะเด็ดชีพมันเสียเอง อ้อ จ่ายุทธพงศ์ระงับมือไว้ทันและผลจากการยิงของไอ้เปียกก็ปรากฏออกมาให้เห็นความชำนาญปืนของมันที่ยังไม่เด็ดชีวิตในทันทีทันใดกระสุนนัดแรกเจาะเข้าที่สะโพกจนมันต้องล้มลงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพยุงตัวให้ยืนแล้วเดินหรือวิ่งต่อไปได้ร่างนั้นนั่งก้นจ้ำเบ้ากับพื้นอาก้าหลุดจากมือคราวนี้มันหันหน้ากลับมาอย่างบังเอิญเพราะความเจ็บปวดนับเป็นโอกาสทองที่มือสังหารอย่างไอ้เปียกจะได้โชว์ฝีมือเมื่อกระสุนนัดต่อมาเจาะเข้าที่ใบหน้าบริเวณดั้งจมูกอย่างเหมาะเจาะไม่มีคำว่ารอดตายเหลือไว้ให้กับมันอีกต่อไป ไปเถอะพิยุทธไป ไอ้เปียกเตรียมที่จะวิ่งย้อนกลับไปเพื่อสมทบกับพรรคพวกจ่ายุทธพงศ์ก็ว่าจะไปแต่ดันวิ่งไปที่ร่างไอ้เวียดกงสองคนนั่นก่อนไอ้เปียกชะงักเท้าหันไปมองทีแรกก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่พอเห็นเข้าจึงรู้ว่าจ่ายุทธพงศ์ไปเก็บของชำร่วยใบหูข้างขวามันนั่นเอง ดังนั้นเพื่อความรวดเร็วไอ้เปียกจึงต้องรีบไปที่ไอ้ก้าวคนนั้นก่อนแล้วเก็บของชำร่วยไว้ให้ใช้เวลาไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองก็ต้องใส่ตีนหมาโกยอย่างไม่คิดชีวิตกระทั่งมาทันพรรคพวกเมื่อออกมาจากพื้นที่ได้กว่า 1,500 เมตรแล้ว เรียบร้อยไหมยุทธครับพี่ไอ้สี่คนนี้เรียบร้อยแล้วแต่พวกที่จะตามมาทีหลังยังไม่เรียบร้อยเลยพี่ ถ้าไม่เรียบร้อยก็ร้อยเรียบแล้ววะขอดูต่อไปดีกว่า จ่ายุทธพงศ์กับไอ้เปียกเร่งฝีเท้าขึ้นไปรับหน้าที่ชุดลาดตระเวนหน้าทันทีที่มาถึงเพราะเขาเองชอบที่จะทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว มาถึงตอนนี้รูปขบวนได้รับการจัดใหม่ให้เข้าที่เข้าทางเฉลยเสือพรานสองคนถูกจัดให้อยู่ตรงกลางของขบวนเดินโดยมีไอ้มนที่เป็นหมออยู่แล้วคอยประกบอย่างใกล้ชิดจ่าดาวเหนือตรวจพื้นที่ภูมิประเทศอย่างเร่งด่วนสำหรับเส้นทางที่เดินผ่านมาตลอดนั้นเห็นว่าไม่มีบริเวณใดที่จะใช้ประโยชน์ให้ได้เปรียบในการปะทะได้จึงต้องคิดหาพื้นที่ใหม่ หยุดหาทางตัดขึ้นเนินสูงด้านขวามือสิวะ นั่นแหละทิศทางการเดินจึงเปลี่ยนไปเส้นทางใหม่ที่ค่อนข้างจะชันสร้างความลำบากพอสมควรสำหรับคนที่ไม่ค่อยพร้อมอย่างเฉลยสองคนนั้นแต่กระนั้นนักล่ารับจ้างก็ไม่ได้คิดที่จะทอดทิ้งกลับเข้าไปช่วยประคองในบางโอกาส พื้นที่ที่ลาดชันแบบนี้เหมาะสำหรับการตั้งรับและยากมากสำหรับใครที่คิดจะเข้าตีหรือเข้าให้ถึงตัวนี่คือประโยชน์จากภูมิประเทศที่นักล่ารับจ้างต้องเลือกใช้ในยามนี้ กระทั่งกำลังทั้งหมดจะขึ้นถึงยอดสุดของเนินนั้นอยู่แล้วจ่ายุทธพงศ์ที่ถึงก่อนตะโกนรายงานลงมาเมื่อตรวจพบบางอย่างจากกล้องขยาย16เท่าที่ปืนนั่น เฮ้ยญาติใครมาเว้ยฝูงเบ้อเริ่มเลยว่ะ ทุกคนได้ยินคำรายงานนั้นแต่ไม่มีใครสนใจที่จะหันกลับไปดูเพราะรู้ว่าถึงดูก็ไม่มีประโยชน์อีกทั้งเชื่อว่าระยะห่างยังอีกมากดังนั้นทุกคนจึงเร่งฝีเท้าตัวเองเพื่อจะไปให้ถึงยอดเนินโดยเร็วที่สุดกระทั่งถึงจุดหมายที่ต้องการกำลังส่วนใหญ่รายล้อมยอดเนินที่มีพื้นที่กว้างประมาณครึ่งสนามฟุตบอลเห็นจะได้ลักษณะที่กำบังที่พอจะมีเราก็สามารถใช้การได้ด้วยแม้จะไม่มากเท่ากับพื้นที่ตรงที่เพิ่งจากมาก็ตามแต่ความสูงชันที่มีอยู่นี้เชื่อว่าไม่มีทางที่ศัตรูจะลุกถึงตัวได้ง่ายๆจ่าดาวเหนือล้วงเอากล้องส่องสองตาออกมาจากเป้หลังแล้วส่องตรวจ โอ้โหเว้ยเฮ้ยกูว่ากว่า 5,000 ว่ะอะไรพี่แค่50เท่านั้นแหละ จ่ายุทธพงษ์แย้งมาทันทีที่จ่าดาวเหนือพูดออกมาจากภาพที่เห็น ไอ้ที่มึงว่านั่นมันคนแต่ที่กูว่านั่นมันกระสุนที่มันมีมาเว้ย ทุกคนเงียบกริบเมื่อรู้ว่าพลาดในเชิงคำพูดของหัวหน้าชุดไม่มีใครเถียงว่าเรื่องนั้นไม่จริงไอ้เปียกกลั้นหัวเราะไม่อยู่ต้องปล่อยกากออกมาเลยโดนเท้าจ่ายุทธพงศ์ถีบเข้าให้อย่างจังเบอร์คราวนี้ได้ผลทุกคนถึงก็ปล่อยเสียงหัวเราะออกมาจนลั่นป่า จะตายโหงตายห่าอยู่แล้วยังเสือกหัวเราะอยู่ได้ย่าเสียหรือไงวะ จ่ายุทธพงศ์โพล่งออกมาพอรู้ว่าตัวเองนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องขำขันนี้ เอาไงดีครับพี่ หันมาทางจ่าดาวเหนือยังเป็นการเป็นงาน หนีสิวะรอดเหรอพี่รอดไม่รอดก็ต้องหนีอยู่ที่นี่มีแต่ตายกับตายนี่หว่าจ่าดาวเหนือลดกล้องส่องสองตาใช้สายตาเปล่าจ้องมองภาพของขบวนคนทางยุทธวิธีที่ระยะ2 กิโลเมตรกว่าๆนั้นยังใช้ความคิดคำพูดที่ว่าหนีนั้นไม่ใช่คำพูดที่ออกมาจากใจจริงเลยแต่การปฏิบัตินั้นทำท่าจะเป็นจริงเสียแล้วเมื่อคิดถึงเหตุผลที่ว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปรับมือกับเวียดกงพวกนี้ และแล้วท่ามกลางความสับสนในความคิดนั้นจ่าดาวเหนือต้องหันหลังกลับมาทางด้านหลังอย่างรวดเร็ว พี่ด้านนี้อีก ไอ้นบที่รับผิดชอบป้องกันที่ตั้งทางด้านนั้นร้องบอกออกมาเมื่อมันตรวจพบภาพจากกลุ่มคนในกล้องขยายจ่าดาวเหนือกับพันตรีอเมริกันทั้งสองก้าวเท้ายาวตามไปดูทันที เฮ้ยพวกนี้แค่50ว่ะไม่ถึงพันรวมด้านโน้นด้วยเหรอพี่รวมพ่อแม่มันในฮานอยด้วยไปเลยไอ้นบไม่รู้เรื่องรู้ราวมาก่อนและโดนอำเข้าจนหน้าแตกแล้วจึงหันมาที่พันตรีอเมริกันทั้งสอง ศึกนี้น่ากลัวจะหนักหน่อยนะเมเจอร์สองพันตรีไม่ตอบหรือพูดอะไรสายตายังอยู่ในภาพที่กล้องส่องสองตานั้นขณะที่จ่าดาวเหนือก้มลงมองเวลาที่ข้อมือเห็นว่าเพิ่งจะ9 โมงเช้าสายหมอกภูเขายังไม่จางดีคิดอยู่เหมือนกันว่าหากหมอกภูเขาสูงจางลงแล้วหมอกแดดจะตามมาอีกหรือไม่ใจได้แต่ภาวนาขอให้ท้องฟ้าเปิดทีเถิดพ่อคุณเอ๋ย นอสตาคุณคิดว่ามันจะรู้ไหมเราอยู่ที่นี่รู้เหตุผล รอยเท้าที่เราย่ำมันนั่นไงครับตอนนี้ผมอยากรู้ว่าวันนี้ท้องฟ้าจะเปิดไหมเมเจอร์ว่าจะเปิดไหมครับ จ่าดาวเหนือแกล้งถามทั้งที่รู้แล้วว่าไม่มีใครรู้หรอกแต่ที่ถามก็เพื่อระบายความอัดอั้นในใจบ้างเท่านั้นเองสายตาละจากขบวนยุทธวิธีของเวียดกงทั้งสองด้านของเนินหันมาตรวจสภาพของภูมิประเทศที่ประจำอยู่ในยามนี้อย่างพินิจพิเคราะห์น่าจะมีการเตรียมการอะไรสักอย่างไว้แต่เนินว่าแล้วก็สั่งการทันที เฮ้ยพวกเรามันเอาแน่ว่ะเตรียมขุดหลุมที่กำบังได้แล้วเว้ยงานเนี้ยปักหลักซัดกับมันดูสักตั้งสิวะเปลี่ยนแผนการเถอะวะพวกเราไม่หนีไม่หนีเว้ย เท่านั้นเองทุกคนต่างเข้าที่ประจำของตัวพื้นดินภูเขาที่เป็นดินลูกรังถูกโบวี่บวกกับกำลังควายขุดลงไปจนเป็นขุยแล้วใช้ทั้งเท้าทั้งมือโกยออกมาจนเป็นคันดินทุกคนทำกันอย่างขมักเขม้นไม่เว้นแม้แต่หัวหน้าชุดหรือพันตรีอเมริกันทั้งสองนั่น ชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองที่หลุมขนาดเหมาะก็สำเร็จหลายหลุมเขายึดโขดหินเหนือต้นไม้ใหญ่เป็นเครื่องช่วยเขตการยิงเขตรับผิดชอบเขตตรวจการได้รับการตรวจเช็คอีกครั้งจากหัวหน้าชุดในขณะที่บางคนต้องมาช่วยเหลือหาที่กำบังให้กับเชลยสองคนที่สภาพร่างกายยังไม่พร้อมนั้นด้วย จ่าดาวเหนือนั้นเมื่อเสร็จจากการเตรียมที่กำบังหันมาตรวจทางข้าศึกอีกครั้งแม้ว่ามันจะไม่เห็นตัวพวกเขาแต่ก็เชื่อว่ามันน่ะรู้แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามของมันอยู่บนยอดเนินแห่งนี้กำลังส่วนหนึ่งของมันถูกจัดให้เป็นส่วนโจมตีหน้าถือเป็นชุดหลักในการเจาะเข้าแนวตั้งรับของฝ่ายตรงข้ามกำลังที่เหลือแบ่งออกเป็นสองส่วนออกทางปีกทั้งสองข้างดูเหมือนกำลังจากทั้งสองด้านของเนินนั้นจะทำเหมือนเหมือนกันจึงพอจะเชื่อได้ว่าทั้งสองพวกนี้ต้องมีวิทยุสำหรับติดต่อกันแน่ ในจำนวนชุดนำนั้นเห็นมีอยู่สองคนที่นำหน้าอีกต่อหนึ่งนั่นก็คือชุดลาดตระเวนหรือชุดระวังหน้านั่นเอง เมเจอร์ระยะเท่าไหร่นี่ครับคุณหมายถึงไอ้สองคนที่นำหน้าสุดใช่ไหมใช่สัก800 เมตรเห็นจะได้ จ่าดาวเหนือยิ้มเครียดขึ้นที่มุมปากเมื่อความคิดบางอย่างปรากฏขึ้นมาแววแห่งอัจฉริยะในการฆ่าฉายออกมาอย่างแจ่มชัดที่สุดใครๆที่ให้สมญาว่าเขาเกิดมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะนั้นเริ่มจะเป็นจริงอีกแล้ว เมเจอร์เอาคนทางซ้ายนะเดี๋ยวทางขวาผมเอาเองเฮ้ยคุณจะเริ่มโจมตีตั้งแต่ระยะไกลขนาดนี้เลยเหรอเอาแค่ระยะ500สิครับได้ไม่ไกลเกินไปบอกเมเจอร์คอลลินด้วยเขาก็ชอบเหมือนกันนี่นา พันตรีโรเจอร์จึงวิทยุบอกพันตรีคอลลินที่ประจำอยู่อีกด้านหนึ่งของเนินคู่กับจ่ายุทธพงศ์ว่าให้ทำแบบนี้นั่นแหละการจัดสรรเป้าหมายจึงเกิดขึ้นระหว่างสองคนนั้น